มีแต่ขี้ฝุ่นเว้ย
เอาขี้ฝุ่นก็ค่อย
มันซ้ำกันกับเอียนบางครั้งผมตอนออกไม่ไม่อยู่เลย
เฮ้ย
เดินเที่ยงเที่ยงขาชิดชิด
นี่มัดจังไหนนี่มันจี
เออนั่นล่ะ
เออ
ฮอดใส่นี่ นี่ เจ็ดสิบบัว
บ่แม่นดอก
แปดสิบนี่ต้องแปดสิบอยู่ดอก
ฮะ
บ่แม่นบ่แม่น
เดี๋ยวขึ้นไปอีกฮอดหลังฮอดไหล่มันถูกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางหันนั่นแม่งมาคุณแม่มองไล่อันนั้นมันถูกไหม
ขาเขาก็บ่ได้เหยียดดีอยู่
โอ้โอ้โอ้
ขาเอายืนตรงตรง
เอาเข้าก็ได้ตัว
โอ้ ย
อืม
ไปบัดมันเถอะ เห็นได้ไปหากินนมบุญ
ควายยกล้อ แปดสิบสาม แปดสิบสามเซน
เอาเอาเอาโยโยเยเยโยโยเย
เอ้ยตัวใหญ่คัก
ไงลูกนี่ไงต้องเมียของแมวผมจะ
สัวสิยืนได้มันสูงมันใหญ่แห้งหลายมันยืนได้ยากอยู่แล้วนี่
ยังออกมาไง
ว่าแปดสิบกว่าว่าแปดสิบสามได้ได้นี่
ยี่สิ
สิงนะพี่สิง สิงออกมา
มัดอย่างนี้กับกล้วยนี่
สิงออกมาสิงให้เขาใหญ่ก่อน
อู้ได้ได้
ลูกชายเพชรลำโขง
เอาออกมางามดี แข้งขาใหญ่ครับ
โอ้โห กินนมสิ อย่านม
ส่งแมนฟองใหญ่ครับอยู่หรอกฟองนี้ใหญ่ครับ
อืมเทิงแม่มันก็ใหญ่นำเด้แม่มันเป็นแม่อ่างดีดีนี่
โอ้โอ้ตึง
เดี๋ยวก็ลุกอย่าไปอย่าฝ่าไปบ่งไปจุ่มมันเอาเห็นลูกเองด้วย
โอ้ ทับเสียงแน่ละบัด
ประประมาณ แต่ว่าอย่าเผลอกับเสือกอ่ะล่ะไอ้อังได้ผูกแม่นบ่นี่
ปลูก
อย่าให้เสือกมันยาวเลยเด้อ
พาไปพุ่นพุ่นไปพุ่น
เพียงเอวแม่เลยวะ
เอ้ยก้มกินนมรุ่นนี่
ขนาดท่านได้เหยียบด้วยนี่
ไปพี่พี่
ก้มกินนมก้มกินนม
ได้จากเดือนนะมึงเอ้ย
โอ้โห มาสี่จ้าพอดีฮะ อยู่มาสามถ้าจริงจัง
อ๋อเนาะเบื้องขาดู เนาะสี่แม่
โผดเนาะโผดเนาะ
เบื้องหนานหลด
บักสัตว์ดำอ่ะ
ลูกบักอังอ่ะ
บักสัตว์ดำก็โผดแท้ล่ะเออ
เอาบ่
เดี๋ยว
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เพื่อนนะ
มัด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 
ยังว่าว่าจะว่าตัวเสือฝังเหลาที่ขาปลาหันคอมาคือว่าขาปลาเข็งมา
ยินดีกับพี่สาว เถอะเถอะ ตัวใหญ่แฮงคักแม่มันก็ใหญ่แต่ว่าแม่มันบ่สูงเนาะแม่มันสูงร้อยสามสิบกว่านี่ล่ะ
มาแต่กล้ามเนื้อมันหลายปะ
ได้แท้ละกล้ามเนื้อมันน่ะ
ผมบ่มักได้สูงๆผมมักว่าจะเนื้อหลายอะ
มัน มันเป็นควายอ่างโพนดีนี่
กับอ่างๆ สูงบางเนี่ยบ่มักคือ
โอ้ยมันก็ยืนนั่น
เลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์ได้
ใจมันทับแม่นซั่นบ่
เอากระทับน้องมันใหญ่มันหมู่นี่เด้ ใหญ่กับบ่แม่นใหญ่แม่เดียวกันโยนให้แม่มันพุ่นไอ้อัง โยนให้แม่มันเลย
โอ้ย
กิน
คือบ่เอาทีมเอาทีมไปเลย
แมงวันมาเจาะหล่อแมงวันมาเจาะคือ
รอบแมงวันมาหา
เดี๋ยวมันก็นั่นดอก
เอาไปทิมเอาทิมด้วยโอ้ยยืนโยกแต่ว่า
จำนี้บ่มีเด้
บอยเทหาดเลย
เทหาเลย
อ่าจีบจิ้มเลยเนาะ
ว่าตัว
เออโอ้ยยืนโยกทวนทวนอยู่แท้
อืม
<laughs> ดังเพิ่นก็เด้
อุ้ยเป็นตะกัดดังหน่อยดีแถวนี้ไหม เพื่อนน่ะ
นี่แม่สิง ย่านถ้าบักนี่เนี่ย
คือจงเหงาแท้
เอาตัดบึ้ม
ตัดอีกไอ้อังตัดอีก
ตำนี่ละได้อยู่ดอก
แม่มันใหญ่อะ สังๆ คันเหงาไร
มันเกี่ยวแต่ตัวดอกบางตัวใหญ่บางตัวก็บ่ใหญ่
แต่ว่าอีนี่บ่ค่อยอันนั่นดอก
<laughs> สัตว์ดำเอ้ย <laughs>
สิง
โอ้ยอยากไปเลี้ยอยากไปเลี้ยงบักบิวคือกัน
คือกันมันเล่นกับอีโตนะ
ต้อง ต้องไปเลี้ยทำความสะอาดให้น้องแทนแม่มันเด้
มันยังแค่
เพื่อนน่ะ จักหน่อยจักหน่อยก็สิได้เป็นหมู่กัน
โอ้ ลุกไปแล้วเว้ย เป็นไดนบ่ได้ถอนติ
หางสั่นเลย
เรื่องสี่ละ
เนี่ย
แม่นพวกมันกับหางบ่ยาวคือกัน หางอยู่ซ้ำนี่ละ
อย่าเสือเพ้อเด้อปลูกเสือกยาวปานนั้นลูกมันหัดย่างเปิดใหม่ ของอุ้ยก็สิว่าของอุ้ยก็เกือบเพื่อนนะ อ่อนอัวแม่ลืมข้าวเหื่อยเสียกจังซี่ล่ะ
อืม
พันคอลมอุ้มแล้วไอ้อังคันคนมาอยู่เรียบร้อย
จะได้ปล่อยเสียกซะได้บุปล่อยก็สิบ่ตำอีนี่แต่พืดแต่พืด
คันเฮาผูกสันก็บ่ดีกัน
อืมไปบ่ได้
คันผูกสันคันผูกสันมันก็หมุนหน้าหมุนหลังหาลูกมัน
เอาว่าคันเฮาอยู่บ่เป็นหยังอืมอยู่เบิ่งเอา
คันได้ลูกมันนอนอยู่ใกล้เหยียบแล้วบาดนี้
อืม
อันตรายอีหลีกับอันควายออกลูกใหม่มันหนหาลูกเสือกยาวๆจั่งซี้ลูกก็อยากหนนะ
ปกติ ปกติมันก็บ่ได้ผูกดอกอีเนี่ยมันสิมาตำอีนี่ล่ะเลยได้ผูกเอาไปหานมพุ่น
อืม
แหมบักไงอยู่บัก
ตึก <laughs>
สวน
หางบ่งอบ่คดบ่
เดี๋ยวน้ำเป็นน้ำพันดอกอันน่ะ